สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นยูเทพนะครับผมยูนี้แตกไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับผมก็ สาระนะผม มา
ไอ้ไอ้นี้เปิดหน้าเปิดหน้าถอดให้ให้พวกคุณผู้ชมดูดิ
มึงพูดภาษาเหี้ยอะไรครับ ฮะ เหี้ยเออ
<laughs> เปิดหน้าถอดให้คุณผู้ชมดูดิ
เปิดหน้าถอน พ่อมึงอะ มาครับอืม
เออเราไปจับไพ่เออ
เออฮะ
มันโกงมันโกงมันโกงมันจับไพ่ดิมันโกง
เออ เออ เดี๋ยวพาไปดูยูเทพนะผม ก็บอกนะครับว่านี้คือยูเทพยูเทพนะครับ ดูนะครับยูเทพดูรายการถอนนะครับ นี่นะครับฝากนี่นะครับดูถอนนะครับ ห้าพันนะผมดู ดูนะครับถอนเท่าไหร่ดูด้วย ถอนหนึ่งพันถอนห้าพันนะครับ แบบ เขาแบบถอนหัวจริงนะครับน้องๆ เอางี้กูเอาห้าร้อยนะ เคบ้านัด
ไม่แต่มึงเอาของกูออกก่อน
ไม่กูกูกูห้าร้อยใช่ไหมกูกูเล่นได้ห้าร้อยปุ๊บกูเอามึงเอาไปสามร้อยกูเอาสองร้อยเอาป่ะล่ะ
กูสตาร์คอมู กูขอสตาร์คอมูก่อน
เออได้เฮ้ยบอดหมดเลยเหรอ
ไอ
หูเก้า หูอยากลงบนนั้นอะขอลงบนนั้นเถอะนัทไม่ไหวแล้วอะ กูไม่ไหวแล้วนัท กูไม่ไหวแล้ว
ว่า ลงสิบบาทพอไป
ลงไปสี่สิบเลยอย่างละยี่สิบ
ไม่ไม่ตัว ตัวปกติยี่สิบไอ้น้องสิบบาท
เอาเลยนะนัท
ปกติยี่สิบวันสิบบาทเป็นไม่เปลี่ยนคนแล้วมันรู้มันรู้ ตรงนี้สิบไอ้ ลงกันยี่สิบไอ้บาทสิบบาทเออ
อ่า
เราปกติยี่สิบดิปกติยี่สิบปกติยี่สิบ
อ่า เวสเมสซล่ากูว่าตัดน้ำเงินมึงเชื่อกูดิถ้าอีนี่มันเปิดอะตัดน้ำเงิน คอยดู คอยดูมึงคอยดูมันนะมันจะเปิดน้ำเงินมึงคอยดู ฉันน่าจะ ผมเข้าใจเยอะ โอ้โหโอ้โห บอดไป โอ้โห กินเต็ม ยูเทพ คืนนี้ถอนกี่บาทดีนะเนี่ย ยูเทพยูเทพ ยูเทพว่ะยูเทพจริงดีจริงๆว่ะ ได้มาร้อยนะนัด
อ่ะอย่าออย่าออย่าอย่าคิดอย่างนั้นเหี้ยเมื่อกี้ทำดีๆมาแล้วไอ้เหี้ยทำมึงออกูก็ทืบด้วย ผมให้มาผมให้มาจับ
<laughs>
ของกูอีกแล้ว
กลัวแดงต่อมา ไป
มึงเอามีวิธีดูมีไอ้บโซยา
อ่า
มันมีวิธีดูดูเงาวะเงาอ่ะ
มันไม่มีอ่ะมึงเพ้อเจ้อแล้วดูเงาพ่อมึงอ่ะ มันดูเบียวเว้ยดูดูดูเงาอ่ะมันไม่มีหรอก มันไม่เห็นหรอก มันคงจะบอกว่าเงาเงานั้นมันตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย เออ yes
นี่ไง
yes
อุ้ยหลังไอ้ที่นั่นหลัง
yes อย่านะ
อุ้ยเรามีสิทธิ์หลังกัน
หุยสองโอ้
เอาหลังมาดิ เฮ้ย
โอ
อะไรอ่ะ
้
มันหยิบผิดอันหรือเปล่าหยิบเอาหยิบอันซ้ายไปอันขวาแล้วเปล่าเนี่ย
โอ
ดีนะดีนะไอ้สัตว์ดีนะที่มึงไม่ลงร้อยหนึ่งไอ้สัตว์
้ กูว่าแดงต่อ
ผมว่ามึงมึงไปต่อห้องอื่นเลย
เชี่ย พ่อมึงไอ้อ้วนไอ้เหี้ย ไป สิบบาท หนึ่งจุดสองล้าน
ลงเชิงก่อนนะดูเชิงเหรอ อย่าอย่าโมโซ่
กูลงไปแล้ว
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ลงลงจริงไม่ได้ลงจริงเลยเมื่อกี้
อ้าวถ้าได้ก็ได้สองร้อยไงได้ปลดแบนเลยไง
เอางี้เอางี้เอาเอาคลิปให้เขาดูกูมึงกำลังลงอ่ะแล้วมึงมึงลงไม่ทันอ่ะ
เออ โอ้ หนึ่ง
หลังมาช่วยเฮีย
โอ้โหหนึ่งว่ะ
อุ้ย สวย
โอ้โหกินเต็มไม่เหี้ยเจ็ด
นั่นลงทันไอ้เฮียเอ้ยเมื่อกี้
รามรามรำลำลำลอลามลำลำลำ เอาเลยไหมนัด Yes sir นะกูกดแล้ว
เอ๊ะลงโซยาลงโซยาลงปกติดีลงดีดีลงสองยี่สิบก็ได้ยี่สิบก็ได้ลงสิบบาทเฮีย
ค่อยๆไต่
โอเคโอเคโอเค
สูตรสูตรเฮีย โหย อืม
นี่ไงคิงมา
เออ
นี่ไงศูนย์
อืม โอ้โห
มีเปิด โอ้ศูนย์เลยก็บอกศูนย์ปุ๊บศูนย์เลย
เอ้า เย
เสมอเจอ้ เสมอจะไปห้องไปห้องมันเรียนเรียนเรียนห้องนี้เรียน
ไป อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า อ่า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 ยี่สิบเลยนะนัด ซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์ได้กลับบ้านมานะมีแต่เธอเลยอยู่น่ะมันใจ yes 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 เอ้าเฮ้ยเฮ้ย อ้า
เฮ้ย
ย
มึงมาสะบัดมือมันรู้ไพ่เหรอ
เออมันสะบัดมันสะบัดมือมันสะบัดมือ
มึงโกงปะเนี่ย มันรู้ใช่ไหมมันถึงว่ามันมันอะรู้
เอาแล้วเอาแล้วห้องนี้ห้องนี้มีซิห้องนี้ห้องนี้มีคนแจกไพ่ใบเว้ย
ไม่รู้มันโกงมันโกงเหรอ
น้ำเงินต่อชัวร์ไอสัตว์ ลงสามสิบเลยนะ
สี่
มา
เอาเมื่อมึงไม่ได้สี่สิบหรอเมื่อกี้
กูได้ร้อยสามสิบกูลงไปยี่ยี่เท่าไหร่วะลงไปยี่สิบบาทมั้ง
อ่ะทำไมทำไมนะ
มา น้ำเงินอ่ะมา
ซุปเปอร์ซิกมาเหรอ
ขอน้ำเงินอ่ะอะ น้ำเงินมาเลยจบเลยน้ำเงินมาปุ๊บจบเลยที่รัก เออ เออ โอ้ยไม่เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เฮ้ยเฮ้ย พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย น่า
เป็นโบโซ่กูจะปลดแบนเร็วเร็ว
เออ
โอ้ยเอ้ยร้อยเก้าสิบอันนี้แดง
ไม่ไอยุทธกูอันนี้กูยุทธเทพ
มา
อันนี้แดง
โบโซยาโบโซยาโบโซยา
สองร้อยสองร้อยสองร้อย
แดง
โบโซยา
หกสิบ
ไม่ไอไอโบโซ่มึงเชื่อใจในตัวเองนี่มึงคือเทพไม่ใช่หรอ
ใช่กูคือเทพ
ยุทธกูไอ้เหี้ยแต่มันไม่ได้เทพ
กูคือเทพ
อะไรอ่ะแต่ตอนนี้แดงกูเชื่อโบโซ่เพราะโบโซ่คือ
กู กู
หนึ่งของจักรวาล
กูคือ กูคือโบโซ่หนุ่มเขาเจ็ดวันพยานเกยตื้นมหา
โอ้เกือบได้สองหกสิบแล้วนั้นห้ามทำไมวะไอ้เหี้ยเกือบรวยแล้ว
จริงจริงกูจะลงร้อยสามสิบแล้วจะได้สองร้อยหกสิบไอ้เหี้ย
เออเกือบรวยแล้วเนี่ยเนี่ย
คอยดูมันไม่เปิดคิงหรอก
อ่ะเจ็ดแล้วก็ลดลดอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะ
แล้วสูงกว่าไงไม่ใบท้ายเหนือกว่าตลอดเพื่อน
หนาเกือบแล้วโอโซ่
เออ
กูเกือบแล้วไอ้เหี้ยเชื่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
บอกแล้ว เชื่อกู
เชื่อใครไม่เชื่อเชื่อไอ้เหี้ยนี่กูว่าเสียหมดอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเสียอะไรมึงดูยอดถอนกูเปล่า
ไม่เอาอ่ะ โหกูเล่นได้กี่เหรียญแล้วเนี่ย หนึ่งเหรียญว่ะมา น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินห้าสิบเลย
กูว่าแดง กูว่าแดงกูว่าแดงกูสวนนะนี่กูสวนนะ
กูว่าน้ำเงินอ่ะเอามึงมาดิ อ่ะนัดห้าสิบเลยนะนัด
โอเคโอเคโอเค
อ่านะมึงดูเสียนะนะมึงดูเสีย
มา คอยดูไอสัตว์เสียอะไรมึง
อ่ะ อ่ะถ้ามึงมั่นใจมึงก็เอาอินดิ
เอาได้มาดิ
เอามาดิ
อย่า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 โอโซ่อย่า
ลงมาดิโอ้ยกระจอกนี่หว่า
อะไรมันมีอะไรมันมีคนห้ามกูไว้
วันนี้แดง วันนี้แดง
แดงพ่อมึงอ่ะ
ทำไมนี่มึงเสียมันบังคับเอาอินอยู่แล้ว
นี่ไงกูเปิดเก้ากูเปิดคิง
เนี่ย
เคมา
เออ
นี่ไง
เออ
คอยดูมันบอดคอยดูมันบอด
เออก้าวอยู่ใครก้าวอยู่กับกูโอ้โหเหลือแล้วเหลือแล้วมึงจั่วกงเอากงไปไปโง่โง่โง่
โอ้ โอ้ โอ้ย
โอโซ่ดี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 
พอไม่เล่นละกูไม่เล่นละไม่เล่นละเล่นสล็อตดีกว่าวะ
ตายต่อตายต่อดี
เล่นในเกมลิงอ่ะกูว่าลิงอ่ะแตกดี
มึงแบบไปอย่าดีมึงก็ไปโอ้
เนี่ย
เออเออไอไอเกมนี้ได้ดีจริงได้ดีจริงอันนี้กูบวกหนึ่งนะกูช่วยโบโซนะเกมนี้เก
ไปทำ มึงไม่ทำ
เออ
มดีจริง
เล่นลิงดีกว่านะเชื่อกู คอยดูเล่นลิงคอยดู นี่ไง
เนี่ยเรียบร้อยกล้วยเนี่ยกล้วยโอ้โห
ว้ายกล้วยกลับมานะ เออไป
มันต้องอย่าเปิดเทอร์โบเทอร์โบมันมันหมุนติ้วๆมันมันช้า
โห วายมาอู้สิบต่อสวย เค
เออ
เคช่องสอง
เบ็ดหนักมันจะได้อะไรวะ เบ็ดน้อยมันจะได้อะไรวะไอ้ จ่ายมาทีนึงก็ไม่คืนหรอก
เออกล้วยมากล้วยช่องหนึ่งกล้วยช่องหนึ่ง
กล้วยหนึ่งอ่ะ
มาหาพ่อมึงเหรอ ฮะ
มันคือวายวายปลอมพี่อะ
เออ
มาหาพ่อมึงอะ
ไม่ที่จริงคือตัวจ่ายเว้ยนะแค่มันไม่จ่ายเว้ยมันล็อก
อ่ะเดี๋ยวกูจะไปนี่นะกูจะไปเล่นบาร์แล้วกูจะเอาอีกเลยนะ
เฮ้ยอย่านี่มึงไม่ออกตั้งแต่แรกไอ้มึงเอ๋อเนี่ย
เออ เอา เอาก็มันจะลงตั้งแต่ร้อยสามสิบแล้ว
ไม่ อ่ะมึงรอดูนะเดี๋ยวกูเล่นให้ดูเลยอ่ะกูเอาจริงจริงจริงละ
อ่ะห้องแรกห้องแรกห้องแรกเมื่อกี้ห้องแรกเมื่อกี้น่ะลังมาน่ะ
อ่ะมึงรอดูเลยอ่ะ
เออนี่ตัดแล้วนี่ตัดแล้ว ดูดูดูเลยดูดูก่อนเฮ้ย
กูหา กูหากูกูหาห้องเลยกูหาห้องลงเลยอ่ะ
ไปดูไปดู ไปดูดิไปดูดิ ไปดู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 เมื่อกี้ดิ
เอ้ยห้องนี้ห้องได้เกตที่มึงเข้าไปน้ำเงินร้อยถ้าไม่ใช่น้ำเงินกูโอนคืนเลย
ห้องหนึ่งอ่ะห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
ไปลงเลยลงเลย
ห้องหนึ่งห้องหนึ่งเนี่ยโอโซ่
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่น้ำเงินห้องนี้ไม่ใช่น้ำเงินโหยควาย
ลงเล ย ลงเลยชิ
ห้องนี้แดงไอ้เหี้ยห้องนี้แดงไอ้
วๆ
เอาละ
เหี้ย
กูจะไม่ให้มึงจับยุ้ยกูอีกรอบรอบท้าย
อ่ะคอยดูคอยดูถ้าไม่ได้กูให้กระทืบเลยอ่ะ
อ่ะแล้วมึงเชื่อไหมแล้วมึงรู้ป่าวว่านัดแตกหมื่นมันให้มึงเท่าไหร่วะ
อ่ะอ่ะมึงอ่ะมึงคอยดูกูเปิดเก้ากูก็เปิดคิงอ่ะมึงคอยดู
เออ กูว่าน่าจะใบท้ายว่าน่าจะหนึ่งก็เก้าป่าววะ
อ่ะมึงคอยดูมึงคอยดู
เจ็ดเจ็ดอยู่แล้วเพื่อนเจ็ดอยู่แล้วโอ้ห้าห้าให้มันอ่ะ
อ่ะคอยดู
เฮ้ย อย่าบอกนะรถ
ห้าคอยดูกู
โอ้โหอันนี้หกเข้าอันนี้
ไม่เรา
นี่ไงคุยเลยล่ะ
หกเข้า อุ้ย
น้ำแดงแดงพ่อมึงอ่ะกูยินต่อเลยมา
ทำไมโหดจังอ่ะ เอออันนี้แดงอันนี้แดง
ยาวเลย
กูหาห้องเลย
อันนี้แดงนะอัน
โบยาโบโซยา
มึงมากูบ้าละกู
นี้แดงนะ นี่แดงนะ
โบโซยา
กูบ้าละ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่อันนี้แดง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 
โบโซยาโบโซยาโบโซโบโซ
อันนี้แดงอันนี้แดง
มึง
โบโซห้า
มึง
ลงให้กู
สิบพอ
งออินดิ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 
มึงลงให้กู มึงลงให้กู
ไม่อันนี้แดงอันนี้แดงอันนี้แดงเอามึงดูแดงเอากูพูดจริง
กูไม่รอกูไม่รอคุยปะล่ะกูไม่รอ กูไม่รอคุยล่ะกูเริ่มกูบ้าละเอา
ห้าสิบพอโบโซห้าสิบห้าสิบ
ๆอ๋อโอ้โห
วิสิบบาทพอ
โอ้ยี่สิบบาทโอ้โหมันจะรวยอะไรวะ
นี่กูลงไม่ทันเฉยๆ
โอ้โหยี่สิบบาทแม่งเสียเวลาดูอ่ะปิดจอแม่งดีกว่าไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องดู มึงก็ไม่ต้องดูมึงก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ
โอ้ย ยี่สิบบาทเมื่อวานพี่กูกดครั้งเดียวก็หมดแล้วโอ้โหก้าวก็โกงแพ้ไปเดี๋ยวมึงอ่ะ ไม่สูงกว่านะไม่สูงกว่านะไม่สูงกว่านะ
เว้ย ไปไปกูออินเลยมาออินเลยมามึงมาให้
เอาอินเสมอเอาอินเสมอ
ห้องนี้แหละมึงมาห้องนี้แหละ
เนี่ยห้องนี้เสมอบอกแล้วห้องนี้เสมอ
ห้องนี้แหละกูห้องเล่นห้องนี้แหละห้องนี้แหละคอยดูเปิดก้าวหลังว้ายไม่เอาดีกว่ากลัว มา
เออห้องนี้แดงเชื่อกู
เดี๋ยวห้องเมื่อกี้เก้าเหลือเยอะเก้าเหลือเยอะห้องเมื่อกี้เก้าเหลือเยอะ อ่าอ่าอ่ามึงแปะมึงกดมึงกดมึงมึงเสียนะ
ไม่มึงซื้อเลยมึงซื้อแล้วสุ่มแม็กแม็กเลยเพื่อนกูว่าได้
ไป
ซื้อเปิดเลยซื้อเปิดเลยซื้อเปิดเลย
ไม่ไม่ไม่เปิดแม็กแม็กไปเลย
อย่าอย่าโบโซ่อย่าโบโซ่
มา
โอ้โอ้พอเลย
มามา มึงมากูไม่ลุ้นควยนั้นน่ะมึงมาเหอะ
ยี่สิบบาทถึงเปล่าวะแบบไม่หมุนเนี่ย
อ่าดูดิดูดิ โอ้โห
ขนาดขนาดตอนนั้นกู
อย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้าม
ขนาดตอนนั้นกูหมุนแม็กยังไม่ได้คืนเลยอ่ะ
โอ้ เอออุ้ย ว้
ยุเทพบอก
โอ้
าย
แล้วกูบอกยุเทพไอสัตว์กูบอกแล้ว
เออยูเท่มึงรู้จะยูที่อะไร
ยูริสลาม
อ้าวอ้าวเฮ้ยพูดจาไม่ไพเราะนะ
<laughs> โอ้ยทำไมแตกมาแตกเต็มอ่ะโอเค
เออ เฮ้ย อืม อืม จริงจริง ร้อยหนึ่ง
อย่าซื้อต่ออย่าซื้อต่อเหมือนที่เมื่อคืนกูบอกไว้อะ
เออกูไม่ซื้อต่ออยู่ละไม่โง่เหมือนมึงอนัท
เบ็ดเบ็ดสิบสิบครั้งแม่งเลย
นั่นไง
แป๊บนึง
นั่นไงลิงไงที่มึงตามหา
เออเออเออมึงไปซื้อเกมลิงดิเกมลิงโคตรเด็ดอ่ะกูตอนกูได้อย่างเยอะอ่ะ
อนัทเอาจริงใช่ไหมเกมลิงจะซื้อใช่ไหม
เออ
ได้มึงมากูอยากเห็นเหมือนกันว่าลิงมันจะแตกเลยหรือเปล่า
ไม่ ไม่แต่แต่มึงกดเป็นห้าไปก่อนห้าทีมันเป็นสูตรนี่พูดจริง ไม่ไม่เผื่อมันเข้าฟรีมาสุดท้ายมึงก็ต้องกดซื้ออยู่แล้วอ่ะ
แป๊บนึง สามสาม
สามไปสามพอ
เล่นเบสสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดอ้าวเล่นเบสสามนี่แหละ เบสสามได้สองทีอะ
เป็นสามอะไรมึงต้องกดที่เหลือเจ็ดสิบห้าดิ
เออ ฮึบ
โอ้ไม่ต่อเรามีตัวแพงไอ้เหี้ย
ฮึบ ฮึบเฮ้ย โอ้โห
เนี่ยเป็นสามด้วยไรเป็นห้าไปดิ เบ็ดกดกดเป็นห้าเหลือเจ็ดสิบห้าอ่ะ
ไม่
แล้วซื้ออ่ะ
ไม่เอาเหลือเศษไว้ด้วย
โอ้โห
โอ้มาเหมือนเหมือนไปซื้อหมุนไหนอะซื้อไหนซื้ออ๋อ
เป็นถ้ามันกลัวกูก็ทำมึงอะเปรมแต่กูไม่ทำหรอกแต่ถ้าโบโซ่ไปทำมาดีแล้ว
เออ
ดีแล้วไม่ทำ
โซมันโง่พี่ก็รู้ใช่ป่ะ
แต่โบโซ่ทำมาดีแล้ว
แต่ซื้อฟรีแต่ไม่เข้าฟรีอ่ะไอ้เหี้ยโบโซ่คนแรกของประเทศไทยอ่ะ
เย้
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอเปรม
ไปครับ
เลยแสดงว่าวันนั้นไอ้โบโซ่ไปอยู่ไอ้วันนั้นที่กูโดนไอ้เหี้ยคาวบอยหลอกอ่ะ
ไปครับ yes yes yes
ไม่ต่อไม่ต่อ
yes yes
อุ้ยตัวแพงโอ้โหรีบจ่ายไป
yes yes
อุ้ยตัวต่อเยอะมากตัวต่อเยอะมากนะ
yes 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 yes
อุ้ยอันนี้คือตีจ่ายเพื่อน
yes yes yes
มึงพูดอยากได้เป็นล้านอะ
บายกูไม่สนแล้วกูเริ่มเล่นบ้าแล้วกูจะเล่นตามใจของกูละ
อะไรก็ ร้านมันเหลือไม้ท้าย
มันจะไม่มีใครมาหยุดยั้งกูได้แค่นั้นแหละ มันจะไม่มีใครมาหยุดยั้งกูได้กูจะเอาตังค์ ว้าไม่เอาไม่เอา
โอ้ไม่
เออ เอเอเอโอ้
เอมาดิ
เฮีย โอเคไม่มา อืม เล่นไปเถอะหน้าหี มาขอขอเล่นกูเลยแล้วกันนะไม่ไม่สนใจละมา หนูแฮมสเตอร์วันนึงขอเปิดเพลง
เฮ้ยมีทุกอย่างแล้วเธอไปตอนนี้
เมลอนเพลงเมลอนเว้ย
อันนั้นสรุปจะเอาเอ็มเบอร์ลินปะเนี่ย
เอาดิ
เอาเท่าเดิมปะ
เออ yes
เอาห้าสิบ
โอ
เอาห้าเอ็มเอาเอาใช่เอ็มเอา สองจุดห้า
เอางั้นทีนี้กูก็ต้องเหมาดิเพราะกูบอกเขาไปเลยเขาอุตส่าห์ทำให้ไอ้เหี้ยมึงก็ รำคาญว่ะไอ้เหี้ยบอกแม่งก็เปลี่ยนใจอยู่นั่นแหละเป็นควยอะไรนะหี
ไปไป
เพราะกูยังไงกูต้องซื้อเจ็ดเจ็ดจุดห้ามึงให้กูซื้อมันต้องควยอะไรนั้นมึงเอ๋อปะเนี่ย
บอกเขาว่ามึงก็บอกว่าต้องใช้เงิน
บอกเลยเขามึงรู้ไหมมันขายรถละรถกาชา
ถ้ามันเหลือไปอย่ามาซื้อรอบหน้าบอกเขาอย่างนี้
เหี้ย โง่ปะวะ
เปรม
ไอ้เหี้ย
เปรมกูจะสู้เป็นภาษาตัวเองไง
ไปมึงซื้อให้หมดไปเลยคนละห้าเอ็มเหมือนเดิม สั่งไปแล้วเหี้ยเดี๋ยววันหลังสั่งเขาก็ไม่ทำให้แล้ว
กูสู้แต่ภาษาแต่ตัวตัวเองอยู่
มึงอย่าเอ๋อดินะสุดท้ายมึงก็เล่นหมดอยู่แล้วกูรู้ไอ้เหี้ย มึงเก็บไม่อยู่หรอกนะมึงเลิกไม่ได้หรอกกูบอกตรงมึงพูดจะเลิกหลายพันรอบแล้ว
เอาเลิกจริงเลยไปเถอะเปรม
โม้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เล่นอีกอะเห็นคนอื่นเล่นได้แล้วก็เดี๋ยวเล่นอีกอะ
เสียไม่ได้ แต่มันมันมันแพงนะยี่สิบบาทอะ ไม่โดดให้มึงทีไอ้ โซ่ โซ่มันไหนมันจะโดดให้มึง สวยดิ สวยที ขอเน้นหน่อย โซ่กูขอเน้นอังเปาเน้น ขอเน้นอังเปาเน้นโอ้
ได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วตัวแพงตัวอะไรไม่รู้แต่ไอ้โบโซ่ได้ตัวแพงสุดอะกูจำได้อะ อ๋อ
เออ
เฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ย
โอ้
สวยโอ้ย
โอ้ โอ้ล็อกหยุด ล็อกหยุด
อย่าอย่าโอ้ยอย่าไม่ให้มึงให้มึงนะ
ล็อกหยุดอ่ะ
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าไม่ให้มึงเป็นโอ้ยอย่า
อ่าล็อกหยุด ล็อกหยุ
โอ้ยอย่าโอ้โซ่
ด
เอามาทำอยู่
เฮ้ยแต่กลัวได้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 
พี่มือนะโซ่พี่มือนะ โซ่
ล็อกหยุดกูเบื่อคนล็อกหยุด
โซ่อย่าโซ่
อ้า
โซ่
โอ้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  โอ้
โซ่ไปเอาเงินแล้ว
โอ้
โซ่ไปเอาเงินไอโดไอโดพิมพ์แล้วในกลุ่ม
ไหน ใช่
มึงอะไรมึงเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรกูไปแหละโบโซ่
ไอ้เหี้ยตังฟรีมึงคิดอะไรวะ
เอาเจ้าเหลือที่หมุนวงล้อโบโซ่เหลือที่วงล้อ
หมุนวงล้อพ่อมึงอะไม่มีที่หมุนไม่หมุนละไม่มีแต้มไม่หมุนละ
อะไรเหลือข้างล่างข้างล่างเออมันรับ
ไหนมึง
ไอ้นั่นน่ะที่เดิม
ไหนที่เดิมไหนมึง
เนี่ยขนาดวงล้อแล้วก็กดรับ
ไหนกดรับเนี่ยนะ
แต่จำนวน
อ๋อเออเออเนี่ย
ไอ้ที่มึงทำเหมือนพลาดไหม เอามาเล่นว่าว่าให้ยูเทปแล้วแล้วมึงมาเล่นมึงมาเล่นปกตินี่เบหนึ่ง
อ่าได้ได้ กูขอ ขอเกมที่ไม่ใช่ค่ายเฮียนี่แล้วกันนะ ขอเป็นค่ายเกม
ไม่ไม่ไม่มีวันอ่ะไม่มาใหญ่อ่ะไม่มา ขอที่ก่อนขอที่ก่อน
ค่ายแพกเมติกอยู่ไหนวะ
เอาอย่างนี้ถ้ำถ้ำรอมึงอยู่โบโซ
ถ้ำเลยเหรอ ถ้ำเลยเหรอนัด
ถ้ำเอ้ยเดี๋ยวมันล็อกไหมวะ
แล้วตอนนี้มึงมีมึงมึงมีเจ็ดพันกลมๆมึงไม่เติมไปสักห้าร้อยวะ มันก็กลมเหมือนกันนะแล้วมันก็เล่นเองอ่ะไม่ต้องให้กูเล่นก็ได้
โบโซไอ้โบโซพูดเอ๋ไป
เออ
เออมึงอะโง่นะแทนที่จะซื้อ เอ็มเหี้ยไปเล่นสามพันมึงโง่อะแล้วทีนี้กูก็ต้องเหมา เอ็ม อีกมึงบ้าเหรอไอ้เหี้ยนั้นมึงปัญญาอ่อนแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้วไอ้สัส
ก็บอกเขามึงก็บอกเขาดิ
กูบอกที่ไหนมันขายรถกาชามามึงคิดเอาแล้วกัน
บอกว่ารอบหน้าเดี๋ยวผมมาซื้อผมรถมีมีเหตุจะเป็นต้องใช้เงินด่วนบอกมาดิ
ไปเกตีนไปไอ้สัตว์เย็นแม่กูไม่คุยด้วยแคนาบิดอะไอ้สัตว์เย็นแม่เป็นเหี้ยไม่รู้
เอ้ยมึงมาด่ามาส้นตีนควยเขาปั่นสล็อตนี่มึงบ้าไปเนี่ยเฮ้ย โอ้ย
เสียแน่มึงอะ
โอ้
เยี่ยมโบโซ่เอ้ย ไม่ได้ปลดแบนทันที เพราะมึงเลยโบโซ่
เอางี้เติมไปห้าร้อย
แล้วกูไม่เอาตำรวจแบนดีกว่าไหม
มึงก็ไม่ปลดแบนสองร้อยก็เติมสามร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากำไรให้ หมดละ
แอบอะ
หมดละเฮ้ยเอ้ย เว้ย โอ้ เบื่อไอ้เหี้ยนัดควยเบื่อมึงอ่ะ กูเบื่อมึงอ่ะนัด
มึงจะมาทำเหี้ยมึงก็คุยข้างล่างมาดิ
เมลอนอีเมลอนมาลอนเลย ไอ้เหี้ยนัดไอ้เหี้ยนัดโดนไล่เหี้ย ข้อหาไม่ไม่ยอมไม่ยอมเหมาเหี้ย